ยาสนา
กตาพุทธาเจกวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวสุนรา
สภา
ทานังกราทโยพุทธาอัตเวสตินายกาสาเพปฏิติตาไมหัง
มาตะเกเตมุเนสลาเสเสป
ฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังปุเรสะปะกุณากโรหตเยเมอนุโรโตสารีปุตโตจตากิเนโกตัญโยเปติภากาสเวโมกาลาโนจวาม
เก
ตากิเนสวเนไมอังอาสงอานันตราหุโลกาสโพจะมหา
นาโมอุปาสง
วามโสตเกเกสโตเปติภากาสเมสุริโยวะปะปังกะโลนิเสนโนสิริสัมปันโนโสเภโตมุนิปงกวะกุมารกาสโพเทโลมเหสีจิตวาตโกโสไมอังวัตเน
เนจัง
ปเตธาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันตเสวเล
เทลา
ปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมเสสาเสติมหาเทลาวิจิตาจินสาวกาเอเต
เสติมหาเทลา
จิตวันโตจิโนลสาจลันตาเสลเตเทนะอังกมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตากิเนเมตโสตกัง
ตชาคัง
ปัจจโต
อาสิวาเมอังคุลิมาลกัง
คันธโมลปริตัญจะอานานาติยโสตกัง
อากาเสจตนังอาสิเสสา
ปาการสันติตาจินานา นาวลสังโยตาสาตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญ
ญาตา
ภายราชาตุปาทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตจะสาวสโตเมสเกเจนะสทาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลมัจจามิวิหารันตังมเหตเลสทาปาเลตุมาสาเพ Ete mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.